เอาสวัสดีครับพี่
ไม่เอาไม่เอา
พี่ลุงครับโอ้ เอาพี่เลิกโอ้ อันนี้ทำอะไรครับเนี่ยพี่เลิก
ให้ดูรายการ
ทำอะไรทำอะไรครับวันนี้
จะดูรายการไม่มี
คันนี้เมื่อเช้าไอ้วันวันสี่ห้าวันที่แล้วเขามาตรวจเช็คนะ เช็คราคาอะไรใช่ไหม
มี ใช่ครับ มีบูชปีกนกเล็กใหญ่โช้คหน้า
อ่า อ่า
ยางหุ้มเพลา
ครับ
อ่าลูกหมากกันโคลงหน้าแล้วก็บูชอาร์มหลังแล้วก็ทำแอร์เพิ่มเลยครับคือช่วงล่างเช็คแทบจะหมดทุกทุกอย่างครับแล้วก็
อ่า อืมครับ ครับ
บวกเพิ่มตั้งศูนย์แล้วก็เช็คอย่างอื่นให้ลูกค้าด้วยครับ
ครับ อืมครับก็คลิปนี้ผมไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะนะฮะเพราะว่า ผมจะให้ดูว่าลูกค้าที่เขาติดตามเพจมานะครับ นะเขาก็เข้ามาตรวจเช็คก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปที่ศูนย์นะ ไปตรวจเช็คที่ศูนย์ก็สู้ราคาศูนย์ไม่ไหว <laughs> ก็ต้องมาเพราะว่าอะไรเราเราคัดคัดมาใช้ได้อยู่แล้วไม่ไม่แพ้ศูนย์นะราคาก็ต่างกันครึ่งครึ่งนะครับ
มี มีหลายเกรดหลายราคา
อ่าเราคัดเกรดกันอยู่แล้วอันไหนไม่ดีเราก็ไม่เอามาให้นะครับของเทียบก็ได้บางอย่าง บางอย่างก็ของแท้อันนี้คืออะไรครับพี่พี่เรืองครับ
ตรงช่วงนี้เหรอ
ครับผม
อันนี้เปลี่ยนมีเปลี่ยนยางหุ้มเพลาแล้วก็เปลี่ยนยางบูทบูทปีกนกนี่นี่
ครับ
เนี่ยเห็นมาล้าวแตกร้าวนะฮะนี่
อ่า
แตกร้าวนี่แล้วก็อ่า
ครับ เออตรงร้าวตรงไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าง นี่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 เห็นไหมนี่
อ๋อตรงนี้นะครับ
นี่
อ่านี่ที่สังเกตนะฮะ คือถ้ามันปกติมันจะ
มันจะไม่แตกร้าวอย่างเงี้ย
มันจะไม่แตกร้าวอย่างนี้นะครับนี่ดูดูดู
ครับ
เนี่ยมันแตกร้าวเห็นไหมเป็นบิดตรงไอ้
น่ะ เนี่ยขาด
ซอกเล็กๆเห็นไหมเออนั่นแหละนะ
ขาดขาดนะ
ครับผม นี่ฮะ ก็ แล้วตรงตรงไหนฮะที่เขาทำโชค
มีโช้คด้วยครับมีโช้ค
ชูโชคนี่
ยาง
ยางรองเบ้านั่นเลยฮะ
ยางอย่างกระแทก
วิธีสังเกตนี่คือ
ยางอย่างกระแทกก็ขาดหมดนะฮะ
วิธีสังเกตคือยังไงฮะ
อ่ามันจะมีมันมันต้องจับดูฮะต้องต้องลองขับด้วยฮะบางทีบางทีก็ต้องลองขับด้วยนะครับ
ครับ นี่ก็ไปลองมาแล้ว
เวลาเลี้ยวใช่ครับ
นะครับ
ต้องลองขับด้วยฮะ
อ่า
ทีก็เลี้ยวก็มีเสียงดังด้วยนะคันนี้
อ่า
เดี๋ยว
เพื่อนๆหรือว่าลูกค้านะครับหรือว่า อ่า คนที่ติดตามอยู่นะครับก็ดูครับได้ความรู้นะครับ พวกของเหลว
ของเหลวลูก
ตรวจเช็คเรียบร้อย
ใช่ครับ
ครับผม ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยนี่ นี่เช็คอะไรอยู่
อ่าเช็คระบบแอร์ด้วยครับเช็คระบบแอร์ด้วย
อ๋อเช็คระบบแอร์ด้วยครับ
ครับเดี๋ยวยังไงจะจะ
อัปเดตไปนะ
อัปเดตไปเรื่อยครับ
นะครับ ผมแอร์ตอนนี้มีปัญหาเรื่อง
แผงแอร์
แผงแอร์นะครับ
ระบายความระบาย ไม่ค่อยดี
จริงๆพวกนี้สามปีเปลี่ยนได้นะครับผมว่าไม่แพงนะ พวกนี้นะครับ ก็ถ้าอย่าพยายามอย่าฝืนถ้าเป็นผู้หญิงขับ ใช่ไหม ถ้าผู้หญิงขับเขาจะไม่ค่อยสังเกตนะครับ คือ มันมันเกี่ยวความร้อนในรถเกี่ยวกับเกียร์สัมพันธ์กับเกียร์สัมพันธ์อะไรหมดอะทำให้เสื่อมให้ไม่เสียได้พังได้นะครับพวกความร้อนเนี่ยฮะ เปิดฝาสูบเนี่ยทุกคนกลัวหมดนะครับกลัวว่าค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับทำไปก็จะไม่ค่อยจบด้วยนะแล้วแต่เคสถ้าบางอู่ไม่เชี่ยวชาญก็จะไม่ค่อยจบนะครับ นี่ฮะเป็น Civic นะครับ อืมตอนนี้เลยก็รื้ออยู่ฮะนี่ก็รื้อก็ มาแล้วนี่คืออะไรครับ
อ่ากลุ่มล้อหน้าเดี๋ยวมีเปลี่ยนเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าด้วยลูกปืนล้อหน้าเวลาวิ่งแล้วมันดังหอน
อืม เออ เออ
นี่มันไหม้ดังหอนจนไหม้แล้ว
อ่า มันมีเสียงดังทุกคนก็เคยเจอนะฮะเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ถ้าคนมีรถแล้วขับรถอยู่ตลอดนะฮะจะรู้ว่าอ่ะเสียงดังเพราะอะไรโน่นนี่บางคนก็เคยไปทำมาแล้วนะครับจบนะครับ อันนี้คือชุดใหญ่นะครับอันนี้ซีวิกนะครับ
เดี๋ยวจะอัปเดตอัปเดตอะไรตอนก่อนที่ประกอบให้ดูอีกรอบนึง
ได้ได้เดี๋ยวรอเรามาดูตอนรื้อนะฮะเดี๋ยวผมจะลงไปเรื่อยนะครับผมไม่ตัดอะไรเยอะนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับครับ